สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ oreo fizzy นะครับตัวนี้เป็นคุ้กกี้แซนด์วิชรสช็อกโกแลตสอดไส้กลิ่นส้มผสมลูกอมกลิ่นส้มมันเป็นส้มผสมลูกอมกลิ่นส้มนะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับมันเขียนคำว่าใหม่นะครับอ่ะในเมื่อคุณกล้าทำขายนะครับเราก็กล้าชิมและอีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ make in Indonesia นะครับโอ้โหขับน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลจากอินโดนีเซียนะครับก็ถือว่ามาไกลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่า โอริโอของอินโดนีเซียรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับก็เขียนว่าเป็นแป้งสาลีนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำตาล สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผงโกโก้ สี่เปอร์เซ็นต์ ฟรุตโตส สามเปอร์เซ็นต์ และก็ลูกอมกลิ่นส้ม สองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆอ่ะที่มันเป็นส้มๆอย่างนี้นะจ๊ะได้ลูกอมกลิ่นส้มมาอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ มาคราวนี้มาชิมรสชาติดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแหมยังไม่เคยไปอินโดนีเซียนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขอกินก่อนแล้วกันเพราะช่วงนี้ไปไหนไกลไม่ได้นะครับโควิดระบาดนะครับนี่จ้านี่จ้านี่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 ตรึงตรึง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอริโอของอินโดนีเซียกับของไทยไม่เหมือนกันนะอย่างแรกนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ไม่ใช่ไม่เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีมาตรฐานนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมไอเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันใช่ไหมครับไอเนี่ยด้านหน้าเป็นเงี้ยด้านหลังเป็นแบบอะไรลายแบบเนียนๆไปอ่ะเดี๋ยวก่อนข้างหลังปึ๊บแกะออกมาอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสงสัยในมาตรฐานแล้วนะครับเพราะว่าอะไรที่มันออกมาตอนแรกเนี้ยมันปิดเป็นรูปอย่างเงี้ย แล้วก็มันมาอยู่เนี้ยความจริงรูปสูงคือมันต้องมีคำว่าโอริโอสองด้านอ้าว แต่อันนี้มันทำถูกอ่ะเฮ้ยชักเริ่มสงสัยมาตรฐานแล้วว่า ทำไมคุณใช้เครื่องจักรอะไรอ่ะแค่การลงปิดแค่นี้มันยังผิดพลาดเหรอมาคราวนี้มาแกะดูนะครับว่าชิ้นแยมข้างในเป็นยังไงนะครับก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคกลิ่นส้มก็ธรรมดาทั่วๆไปนะครับคราวนี้ชิมรสชาติ ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะคือแต่ว่า ก็อย่างที่บอกอะครับ ไอ้ของพวกนี้นะมันเป็นอยู่ในเรทที่เรียกว่าอะไร แป้งโอริโออร่อยนะครับแต่ไส้ให้น้อยไปคือถ้าเกิดเนี่ยไส้เขารสชาติดีด้วยนะเป็นส้มที่กรีแล้วรู้สึกหวานของส้มออกมานะครับแต่ให้น้อยอ่ะดังนั้นอ่ะถ้าเกิดไอ้พวกนี้นะครับให้เนี่ยตามเนี่ยเห็นไหมครับไอ้ตามรูปเนี่ยที่มันมีความใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดนั้นมันจะอร่อยอันนี้รู้สึกว่าให้น้อยไปนิดนึงอ่ะ อืม แป้งเขามันต่างกับโอริโอไทยนะมาตรฐานเท่ากัน อร่อยอ่ะ มีแจมเขาค่อนข้างที่อร่อยนะครับ เหลืออย่างเดียวนะครับ น้อยไปนิดนึง คือเป็นแยมแบบที่ว่าเฮ้ย ไส้อ่ะ ให้รสส้มแบบเหมือนกับเรากินแยมส้มอ่ะดีมากอ่ะดีมากเหมือนกับว่าคุณนะครับ เอาไว้แยมส้มมาใส่ในเนี้ยแล้วกัดกินอร่อยรสชาติอย่างนั้นเลยอ่ะเพียงแต่ว่าให้น้อยไปนะครับก็ถือว่าทำได้ดีตัวเนี้ย เสียอย่างเดียวอ่ะถ้าเกิดมันได้นะครับ หนาเท่าตามในรูปเนี่ยมันก็จะโอเคกว่านี้นะครับคือมันควรจะมาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับแต่ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีนะครับ ก็ แป้ง รสชาติไม่ต่างโอริโอไทยแต่ ไส้แยมเขาเนี่ยเฮ้ยทำได้ดีกว่าของไทยเยอะเลยรสชาติ smooth เหมือนกับเรากินกับตักแยมส้มมาวางบนนี้ แต่ขาดอย่างเดียวคือ น้อยไปนิดนึงนะครับโอเคครับเมื่อจบการดูคลิปจะเป็นเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ